ยังเววาวาเว อยู่คนเดียวมันจำเจ Oh girl just want you better ยังโสดโปรดจีบได้ไหม
สวัสดีค่ะน้องป๊อป
เรื่องที่ทำให้พวกพี่เจ็บที่สุดคือเรื่องอะไรคะ
โอ้
วันนี้มีแต่เรื่องเจ็บๆ
คำถามแบบนี้แม่ตอบยาก
เออตอบยากมากเลยเอาจริงแล้ว
มีไหมแต่ละคนแบบเคยเจอเรื่องอะไรที่แบบรู้สึกเสียใจรู้สึกเจ็บ
สอบ ตกอะไรอย่างเงี้ยได้นะ
เจ็บเหรอคะของฟาง
สอบตกเจ็บเหรอครับ
เจ็บครับสองชั้น
เจ็บ
จริงเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ ยกตัวอย่างไม่ใช่ประสบการณ์ตรงนะ
ค่ะ
ถ้าของฟางนะคะ ถ้าเจ็บก็คงเป็นตอนที่ไปถ่ายนิตยสารค่ะ แล้วก็
ไม่เอาอ่ะเคยฟังแล้ว
เฮ้ยน้องเขาถามก็ต้องตอบดิ
ทำไมเกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
อยู่ด้วยกันทุกวันก็รู้หมดแล้วเห็นไหม
เกิดอะไร
เห็นป้าแพนกับพี่
ผมอยากรู้ไง
ไม่รู้เลย
อ่า
อ่าก็ถ่ายนิตยสารค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เอ่อให้ขึ้นไปเอ่อขับรถ เอ ที วี ซึ่งฟางเนี่ย skill ในการขับรถอะไรก็ไม่มีใช่ไหมคะ ก็เลยกลัวค่อนข้างกลัวอะไรพลาดเอ่อผาดโผนแบบนี้
ครับ
พอขึ้นไปปุ๊บก็เหินทะยาเอ่อทะยานลอยฟ้าเลย แล้วพอลงมาปุ๊บก็คางแตกอะไรเงี้ยใช่
โอ้ โอ้เจ็บจริง
แต่ผมเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันนะครับเอ
ทำไมอะ
tv ผมเป้าขาดฉีก
อ๋อ
ฉีกยาวเลยเลยอะเออนะ
กางเกงอะเหรอ
ใช่ครับผม
ไม่ไม่ไม่ใช่ของจริง
กางเกง
จะ
ไม่จะอะไรขาดแล้วครับผม
อันนั้นโหดไป
แต่ก็มีคนยาวไปถึงข้างล่างนะคะ
ไม่ใช่ก็มันไม่ ยังไงก็ไม่น่าเจ็บไงหมายถึง
กลัวสองคนนี้มากเลยค่ะ จริงๆค่ะ
อ่ะ มาต่อเลยดีกว่าครับ
เอาคนคนเดียวก็ได้
เออ
อ่ะ
แก้วมีปะล่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าถ้า
โยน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 
โยนแบบเออดีเนาะโอเค ก็ถ้าสมมติของเรื่องของฟางเนี่ยยังเจ็บเพราะแบบตัวเองถูกไหม
อ่ะ
อันนี้คือเจ็บเพราะว่า
ไม่ตัวเองคนอื่นทำ
อะอะไรใครทำ
พี่คนที่ขับข้างหน้าค่ะ
อ๋อก็แบบว่าอันนี้ก็คือเหมือนแบบเจ็บเพราะเพื่อนซุ่มซ่ามเอง
อืม
แล้วบอกว่าเหมือนดึงเราลงไปด้วย คือตอนนั้นแบบเดินอยู่ตรงบันไดที่ฮ่องกงค่ะแล้วคือฟางเป็นคนที่แบบค่อนข้างซุ่มซ่าม
ครับ
แต่ไม่คิดว่าเฮ้ยจะดึงเราลงไปด้วยอย่างเงี้ยเออคือแบบว่าล้มล้มล้มแล้วก็ดึงเพื่อนลงไปด้วย
อ่า
คือแบบว่าเราก็เจ็บด้วย
ลงบันไดยาวไปเลย
ลงไปยาวเลย
โอ้
ยาวไปถึง
เจ็บเจ็บเหมือนกันนะสำหรับเรื่องนี้ครับโอเค
เพลงสดสดสดที่สุด
ส
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง